นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องมาห่อซูชิจ้าวันนี้ง่ายๆ นี่แผ่นสาหร่ายที่เขาซื้อมานะจ้ะเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นสาหร่าย Farang Fang Kong ใส่เบิดแผ่นเลยจ้ะ ใส่แผ่นสาหร่ายแล้วก็ อย่างก่อบ้านเฮาอะโวคาโดบ่จ้ะหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ Farang Fang Kong ก็จะมาทำแบบนี้จ้ะ เอาแผ่นสาหร่ายวางไว้แล้วก็เอาข้าวใส่ ข้าวตักใส่จังซี่แล้วก็บี้บี้นี่จ้ะ ข้าวเฮาสามารถปรุงเองได้ง่ายๆเด้อจ้ะ Farang Fang Kong ใส่ น้ำตาลน้ำส้มสายชูแล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็น้ำต้มอุ่นๆเฮาก็จะละลายน้ำ ที่ไอ้น้ำตาล เกลือ ไอ้ น้ำส้มสายชูให้มันนั่นก่อนจ้ะให้มันละลายเข้ากันดีแล้วเฮาก็เอาข้าวลง ข้าวนี่เป็นข้าวญี่ปุ่นที่เฮาซื้อมาหุง เฮาก็มาคลุกๆเอาเลยจ้ะมักเปรี้ยว เปรี้ยวหวานจังไดก็ปรุงเองจ้ะ แต่ว่า ไอ้ฝรั่งมักรสออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนึงจ้ะ เวลากินเอาไอ้กับ อะโวคาโดและกาสาหร่ายมันก็จะแซ่บดีจ้ะ ใส่แบบนี้แล้วก็จะใส่ไอ้ อะโวคาโดไปเลย ติดปากน้ำอะโวกาว่าจ้ะ ฝรั่งห้องอะโวกา อะโวกาล่ะ <laughs> อาณาจักรอยู่หลังกล้องไม่รู้ไม่รู้อยู่จ้ะนี่ ใส่แบบนี้จ้ะ ผู้ใดสิใส่เครื่องเดียวแผ่นสาหร่ายให้มันน้อยก็ได้ใส่อันนี้ตั้ง แถวเดียวก็ได้จ้ะแต่ Farang Fang Kong มักอันอะโวคาโดหลายๆ Farang Fang Kong ก็ใส่ใหญ่ไปเลยจ้ะเฮาเฮ็ดกินเอง นี่จ้ะวิธีพันเข้าไปง่ายๆเลยจ้ะ นี่ พันเข้าไปเลยจ้ะ แบบบ่ต้องว่าไปดึงหยังกระเดี้ยกระดอเด้อจ้ะนี่พันเข้าไปเรื่อยๆจ้ะนี่เด้ พันพันเข้าไป อันนี้ไม้ของเพิ่นนี่ก็จะเอาอันนี้ถุงห่อไว้จ้ะเด้ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็จะเอาอัน นี่จ้ะ ตีขอบให้เพิ่นเป็นสี่เหลี่ยม เฮาสิมักแบบกลมหรือแบบสี่เหลี่ยมเฮาก็เฮ็ดเอาจ้ะนี่ ออกมาแบบนี้ Farang Fang Kong จะ กำให้เพิ่นเป็นสี่เหลี่ยมเอามือตีไว้จังซี่จ้ะนี่ตีขอบแบบนี้กึบ รีดหัวมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมออกมาเลยจ้ะนี่ สวยงาม มักน้อยมักใหญ่ ถ้ามักน้อยอย่าใส่ข้าวหลายเด้อจ้ะใส่สาหร่ายครึ่งเดียวอันนี้ Farang Fang Kong เฮ็ดอย่างใหญ่จ้ะ นี่ ได้ตั้งเยอะแยะเลยจ้า สวยงามตั้งหลาย อาณาจักรเรามักกินจ้ะ Farang Fang Kong เฮ็ดทุกมื้อเลย Farang Fang Kong ห่อทุกมื้อแต่ว่าหังบ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อจ้ะ เฮ็ดแล้วมื้อใดแล้วก็จังคิดพ้อจังนึกได้ มื้อนี้ก็เฮ็ดไปครึ่งนึงแล้วจังนึกได้จ้ะเบิ่งเนี่ย Farang Fang Kong สิใส่อันสาหร่ายเบิดแผ่นเลย สิบ่หักจ้ะคันหักครึ่งมันน้อย ไม่ชอบน้อยจ้าใส่ไปเลย ข้าวญี่ปุ่นเวลาเฮาหุงแล้วเพิ่นก็จะเหนียวเองจ้ะ เหนียวเวลาเฮาเอามาอันคนใส่กับอัน นี่เพิ่นก็จะเป็นเหนียวเหนียว เกลี่ยให้อันเพิ่นทั่วแผ่นอันนี้จ้ะ เกลี่ยให้ทั่วแผ่น ไปเลย บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะใส่มือเรานี่แหละ Farang Fang Kong บ่ถนัดดอกใส่ถุงมือนะ นี่ มือเฮาก็ล้างสะอาดแล้ว ฝั่งนี้เฮาบ่ต้องใส่เบิดเด้อจ้ะบ่ต้องใส่ไปให้เพิ่นเต็มเอาไว้เพิ่นปิดเข้าฝั่งนี้ เราไม่ต้องใส่เต็มจ้ะ ใส่เหลือไว้ นี่ อะโวคาโดนี่เฮาก็ใส่ลงไปบ่ต้องใส่เต็มเวลาเฮาหมุนออกมาเพิ่นก็จะ ลื่นออกมาเอง แล้วแต่ไผมักน้อยมักหลาย อันนี้คือ อาณาจักรเราบ่กินหยังเด้อจ้ะเรากินใส่แต่อัน
อะโวคาโด
อะโวคาโดจ้ะ ก็เลยได้ใส่แตงซี่เราบ่กินปูอัดเราบ่กินแครอทเราบ่กินผักจ้ะที่จริงเฮาอยากใส่เฮาก็ใส่แครอทเข้าไปแตงกวาเข้าไป อีหยังก็ได้ที่เฮามักเฮาใส่เข้าไปได้เลยจ้ะ นี่อาณาจักรเรากินแต่แบบนี้จ้ะ Farang Fang Kong ก็เลยต้องเฮ็ดแต่แบบนี้ เฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดถาดใหญ่ๆไว้จ้ะเพิ่นก็กินหมดเลย
แล้วก็ตัวนี้
นี่จ้ะ นี่เห็นปะ เขาก็จะจับแผ่นจับสี่เหลี่ยมออกมา ข้าวติดมือ เขาอยากให้เพิ่นได้สี่เหลี่ยมเขาก็กดเข้าไปตอนนี้นี่เขาสิกดหน่อยนึงเด้อจ้ะ กดมือหน่อยนึงให้เพิ่นได้รูปทรงสวยงาม นี่ เป็นอันเสร็จจ้ะ เด้ สวยงามเลยเป็นก้อนสี่เหลี่ยมจ้า บัดนี้เขาก็จะมาตัดจ้ะ เสร็จแล้วเขาก็จะได้มาตัดเลย นี่จ้าบัดนี้ Farang Fang Kong จะมาตัดให้เบิ่ง เวลาตัดตัดจังใดนี่จ้ะ แน่นปิ้งเลย Farang Fang Kong ก็จะกะตรงใดตรงกลางจ้ะตรงใดตรงกลางเขาก็ตัดเข้าไปเลย นี่จ้ะวึบ ตัดตรงให้มันได้ตรงกลาง เขาก็มาวัดกันเขาสิเอาเท่าใดเขาสิเฮ็ดให้มันได้3เนาะจ้ะเนาะ ทำให้มันได้3นี่จ้ะ มีดเฮาก็จะบ่คมซ้ำอยู่ห้านเพื่อเขาปานใดเด้อจ้ะนี่ จึ๊บออกมาเลย ก็จะได้แบบนี้จ้ะอันนี้คือหัวส่วนของเพิ่นนี่ที่กิ่งในร้านเขาทิ้งเด้อจ้ะนี่ ถ้าเกิดในร้านเขาก็จะทิ้งเลยแต่ Farang Fang Kong บ่ทิ้งจ้ะจะเอาไว้กินจ้า จะเอาไว้กินอีก จ้ะ Farang Fang Kong บ่ได้เคยเฮ็ดงานอันนี้มาก่อนจ้ะแต่ว่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดเบิ่งเขาเฮ็ดแล้วแล้วก็ฮู้จักเฮ็ดจ้ะ แล้วก็มาห่อเองห่อตลอดเบิ่งตัดต่ำสูง <laughs> ที่กิ่ง ถ้า เชี่ยวชาญอีหลีก็จะเพิ่นก็จะตัดให้มันตรงกันงามเลยเนาะจ้ะเนาะ Farang Fang Kong กะบ่ได้ กะบ่ถูกปานใด ได้ต่ำได้สูงบ่เป็นหยังจ้าทำกินเองจ้า นี่ จึ๊บนี่ก็จะออกมาเลยแบบนี้จ้ะ เตี้ยต่ำดำสูงมีมั่งจ้ะนี่ มีดเฮาก็จะใส่น้ำอยู่เรื่อยเด้อจ้ะบ่ซั่นเข่าเพิ่นก็จะติดมีด เพิ่นก็จะปาด บ่ถนัดปานใดเนาะจ้ะ คันมันเหนียวนี่จ้ะ ทำการปาดไปเลย นี่ Farang Fang Kong เสียดายจะเอาไว้กินอีกมันมีทั้งข้าวทั้งอะโวคาโดติด นี่จ้ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่บะ เลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆน้ำใส่จ้ะ อย่าลืมใส่น้ำ นี่ แบบนี้เลยจ้ะ สามารถใส่ได้ทุกอย่างที่เฮาอยาก แซ่บจ้ะ ใส่ปูอัดใส่อะไรได้หมด ใส่ผักใส่มีอิหยังได้หมดจ้ะ ต้นหอกต้นหอมถ้าเฮามักใส่ได้เบิด แต่อันนี้อาณาจักรเราบ่กิน เรากินบ่เป็นเรากินแต่อันนี้เป็น คุณแม่บ้านรออะไรก็ต้องจัดให้จ้าเมื่อลูกอยาก ลูกอยากอะไรแม่บ้านจัดได้หมด นี่จ้ะ นี่ มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เต็ม วางยังไง เต็มละ วางไปโลดจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเฮา นี่จ้ะ ให้ได้สวยงาม ออกมาสวยๆ เราก็จะได้กินอร่อยอร่อย อึ๊บ นี่จ้ะ นี่ วางเทิงนี่เลย เห็นบ่ นี่ น่ากินมากจ้ะ อาณาจักรเรามัก นี่ เสร็จไปหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดอันนั้น ผู้กินใส่ปูอัดใส่แครอทเป็นก็จะแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นสีสันหน้าตาหลายอย่างเลยจ้ะ อันนี้อาณาจักรเรากินไปแบบนี้จ้า บ่จ้ะ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาทำซูชิจ้า อร่อยอร่อยเยอะแยะเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อ มากินกับอาณาจักรจ้า แซ่บๆ เลยจ้า วันนี้คุณแม่จัดให้อาณาจักรเต็มถาดไปเลย เห็นบ่จ้ะ อยู่ต่างแดนมีอะไรที่เราทำไม่ได้จ้ะ ทำได้ทุกอย่าง